สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันหลังเกมอีกแล้วนะฮะ เออ วันนี้ครับเข้าสู่ช่วงของ Football Fact นะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับกีฬาและกันฟุตบอลนั่นเองนะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนใครดูบ้างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบอร์นมัธนะครับ ตอนแรกผมเปิดมาไม่ได้รู้แต่ต้นนะ เปิดมาในนาทีที่ประมาณ สามถึงสี่ นะครับ ผมนึกว่าโอ้ยแมนยูบุกเข้าใส่แบบสุดยอดเลยครับ มีการต่อบอลที่ดีครับ แต่ดูไปดูมาอ้าวสีเสื้อไม่ใช่นี่หว่า มันเป็นบอร์นมัธนะครับ โอ้ บอกเลยว่ามันจบด้วยสกอร์ สองสอง นะฮะ แต่โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงรูปเกมโดยรวมกัน ผมจะพูดในฝั่งแมนยูเป็นหลักละกันนะ ผมเป็นแฟนผีแดงนะครับ ว่าผมเห็นอะไรนะครับโหตอนแรกนึกว่าแบบไคลเวิร์ดย้ายมาแมนยูนะ แบบเป็นลูกของแพทริกไคลเวิร์ดใช่ไหม สุดยอดมากๆนะ เห็นแล้วแบบโหขย่มใส่ปุ้มป้ามปุ้มป้ามนะครับ แต่บอกเลยว่า มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะฮะ รู้สึก เป็นผมเป็นแฟนแมนยูคนหนึ่งที่รู้สึก ไม่รู้ว่าเทนฮากทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ก็ การเล่นระบบนะครับจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่เราเห็นกันในระบบปกติอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมเห็นความผิดพลาดเยอะมากๆ ต้องชมโอนาน่านะครับ วันนี้ถือว่ายืนตำแหน่งได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่พูดถึงอันดับแรกก่อนเลย สนามครับ สนามเนี่ยรู้สึกว่าสนามจะเป็นแบบ ไม่รู้ว่าเป็นหญ้าเทียมหรือหญ้าจริงนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าแต่เอาเป็นว่ามันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเป็นหญ้าจริงแล้วแหละ แต่ว่ามันสนามเนี่ยมันจะเรียกว่าหญ้าเนี่ยมันสั้นนะครับ แล้วมันก็มีความแข็งนะครับ แล้วก็มีน้ำขังนะครับ ไม่รู้ว่าฉีดน้ำหรือฝนตกนะฮะ คือถ้าสังเกตได้คือลูกบอลเนี่ยในช่วงแรกก็เล่นกันลำบากนิดนึงนะครับ ในการที่น้ำมันขังอยู่ส่งไปก็จะมีวุดๆบ้าง อันตรายมากๆนะครับ อันนี้กองหลังเนี่ยต้องบอกว่าเออเล่นโดยรวมก็ยังถือว่าได้ดีอยู่นะครับ ถึงไม่ได้แย่มาก โดยเฉพาะกัมรานะครับ ก็คือว่า ตัวเรียกว่าอะไรนะ เด็กนะครับ ตัวเด็กของแมนยูนั่นเองเนี่ยหลังหักไปเลย ผมเห็นช็อตหนึ่งที่แบบโดนปุ๊บปุ๊บหลังหัก อาจจะต้องไปเล่นโยคะหน่อยนะ ผมว่าแบบโอ้โหทีมนู้นเขาก็พลิ้วมากๆเลยนะครับ ไม่สามารถเลยทำให้โอกาสที่จะเสียประตูเยอะมากๆ นี่ก็คือต้องยอมรับว่าเขาเป็นเด็กอะเนาะ ก็ถือว่าแต่ว่าดูทรงแล้วตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับ ก็ถือว่า ได้อยู่ ผมว่ายังได้อยู่นะนะ อันนี้ก็ถือว่าความผิดพลาดของแมนยูนะครับ ส่วนคู่กลางเนี่ยเราเห็นบ่อยมากผิดมากคือคาเซเมโร่ คาเซเมโร่เนี่ยผมเห็นจะๆเนี่ยหลายครั้งมากๆที่แบบหนึ่งด้วยอายุอานามเนาะ การจ่ายบอล การคิดนะครับ ช้าไปหมดเหมือนกับเข้ามาเล่นบอลการกุศลนะวิ่งแบบ นะครับก็ก็ไม่เข้าใจว่าจะไหวอีกหรือเปล่าเทนฮากก็คงต้องลองดูว่าถ้าเอ่อแบบนี้ต้องซื้อนะผมต้องซื้อแล้วแหละกลางรับด่วน จริงๆแล้วการที่ซื้อเมสันเมาส์มาเนี่ยมันสำหรับตัวผมเองนะถือว่าผิดพลาดนิดนึงเพราะว่ามันทับตำแหน่งกับบูโน่นะคือตำแหน่งของบูโน่เนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะผมคิดว่ามันทับกันเยอะก็เลยคิดว่ามันต้องซื้อกองกลางตัวรับมาแหละนะครับ แล้วก็ไมนูยังถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าคนเดียวไม่ไหวหรอกก็เป็นไอ้หนูเหมือนกันนะครับก็ต้องพยายามนะครับส่วนแรชฟอร์ดยังเหมือนเดิมเนาะเลี้ยงลุยเข้าไปแล้วก็ติดเลี้ยงลุยเข้าไปแล้วก็ติดนะครับ กานาโชก็เช่นกันนะครับถึงตอนหลังเอา มีอามัดลงมาก็ก็ประมาณหนึ่งนะฮะแต่บอกเลยว่าคือแมนยูตรงกลางเนี่ยตรงกลางตอนเนี้ยนะครับมันขาดการที่เราเล่นแบบเอ่อ move and play คือแบบว่าเคลื่อนตัวส่ง pass move ไปแบบง่ายๆนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูชอบกักเล่นบอลหลายจังหวะแล้วก็เลี้ยงไปเองโอเคการเลี้ยงไปเองของ ของปีกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแหละนะฮะแต่ผมมองว่าบางทีมันก็ เยอะไปนิดนึงนะถ้าเราเล่นง่ายๆจ่ายแล้ววิ่งจ่ายแล้ววิ่งทำทางง่ายๆเหมือนบอลหมัดครับเห็นไหมฮะเป็นระบบมากผมไม่เข้าใจว่าทำไมเทนฮากเนี่ยถึงไม่สามารถทำระบบแบบนี้ง่ายๆได้ถามว่าแมนยูเคยทำไหมเคยทำได้น้อยมากๆนะครับคือไม่กี่เกมนั้นที่เขาทำแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเล่นได้ดีนะครับคือผมมาโล่งใจแล้วนะที่แบบเฮ้ยไม่มีแม็กทอมหรืออะไรแบบนี้เนาะในกองกลางเป็นคาซิเมโร่สู้คู่กับไมนูนะครับแต่สุดท้ายคาเซก็เริ่มที่จะไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าจะยังไหวไหมผมก็คิดว่าน่าจะจบแล้วแหละนะครับก็ไม่รู้กันบรูโน่ก็ยังขยันเหมือนเดิมนะครับแต่ผมคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบบรูโน่เท่าไหร่เพราะเขาชอบจ่ายบอลบางครั้งนะบางครั้งแล้วกันหลายๆเกมที่ผ่านมาผมชอบเห็นจ่ายเสียบ้างอะไรบ้างแต่ความขยันความอะไรเขาผมคิดว่ามันก็ขาดไม่ได้จริงๆนะครับส่วนฮอยลุนก็ยังเป็นกองหน้าที่ต้องมีอยู่ในแบบนี้นะฮะหรือจะหามาเสริมก็ยังคิดไม่ออกจะเอาใครถ้าคุณหาได้ก็ลองไปหาดูแล้วกัน โดยรูปเกมเนี่ยบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยนี่คือแมนยูนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใจนะก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นคิดเหมือนผมไหมว่าก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นเราก็คิดอยู่แล้วว่าแมนยูเจอทีมเล็กกว่าแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะโดนต้อนต้อนต้อนแล้วก็แพ้หรือเสมอชนะโอกาสชนะเนี่ยก็ฟุกฟุกก็อาจจะเป็นไปได้อะไรแบบนี้หลายๆคนคงคงคิดแบบนี้นะผมว่าฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่เกมมันจะออกมาแบบนี้นะครับ คือเราแค่เหมือนกับตอนนี้ดูบอลแมนยูเหมือนกับอารมณ์แบบว่าดูบอลแล้วก็แบบว่าโอ้โอ้เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวโดนอะไรแบบนี้ครับหรือจะโดนแล้วอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นอารมณ์แบบนี้มากกว่าแมนยูโดนไปอย่างเงี้ยโดนไปจริงๆก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีใจรู้สึกเสียใจอะไรก็รู้คิดว่าอ๋อมันก็เป็นเรื่องปกติเนอะแต่มาดูว่าเดี๋ยวแมนยูก็ได้คืนเพราะว่าเพราะทีมชื่อชั้นอ่ะมันห่างกันเหลือเกิน เพื่อนๆทุกๆคนคิดยังไงกันลองลองลองบอกกันนิดนึงนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับว่ามันมันอืมอึดอัดผมเป็นแฟนแมนยูนะผมก็อยากจะแบบให้เทนฮากมาทำอะไรมากกว่านี้ไม่รู้ว่าต้องไล่เทนฮากออกไปหรือหมดเวลาของเทนฮากแล้วก็ไม่รู้ไล่มันออกไปเถอะถ้ามันคิดอะไรไม่ออกไล่มันออกไปนะครับผมอ่ะเป็นแฟนตั้งแต่ยุค ยุคเก่าเนาะก็อยากจะให้ทีมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ คืออย่างไม่รู้นะบางบางตำแหน่งอ่ะบางทีมนะครับถ้าคุณเห็นมีคนที่มีอายุเยอะแล้วถ้ามันช่วยประโยชน์ได้ก็ยังโอเคถูกปะแต่ว่า ไม่รู้สิพอเป็นแมนยูแล้วแบบเป็นคาเซเป็นอะไรที่แบบคือผมมาเห็นนะคาเซกับตอนแรกอะเล่นเอาเพื่อนยังไม่จบครึ่งแรกนะเล่นไปปุ๊บผมบอกเลยเปลี่ยนออกได้แล้วมันไม่ไหวแล้วคือมันเล่นแปลกๆอะแปลกๆมากๆเลยนะครับคือก็ เหนื่อยใจเนาะเอาเป็นว่าเสมอ สองสอง ก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝาก มาคุยกันหลังเกมด้วยนะฮะใครๆก็มาคุยกันได้นะเป็นยังไงนะครับว่าฝั่งของแมนยูต้องปรับปรุงอะไรต้องทำอะไรอีกนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะฮะเพราะว่าผมก็พยายามเชียร์อยู่เนาะนะเชียร์เต็มที่เลยนะครับก็ยังไงฝากทุกคนคอมเมนต์กันด้วยมีอะไรติชมกันได้นะเรามาคุยหลังเกมกันแบบนี้มันแบบผมจะพยายามทำคลิปทันทีนะแต่ว่าก็ไม่ทันเนาะเอาเป็นว่ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ